สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นการสาธิตการใช้ฟอร์มเพื่อที่จะแก้ไขข้อมูลในตาราง ซึ่งมาจากหลายตารางด้วยกันนะครับ ตารางที่ว่านี่คือตารางนี้ครับ TBL Course Schedule นะครับนี่เป็นฐานข้อมูลการจัดตารางหลักสูตรการอบรมนะครับ เห็นว่ามี Course ID ก็คือหลักสูตร Venue ID ก็สถานที่ วันเริ่มต้นวันสิ้นสุด นะครับ Course ID นี่ก็มาจากตาราง TBL Course นะครับ ส่วน Venue ID ก็มาจาก TBL Venue คือสถานที่นะครับ เราจะเปลี่ยนข้อมูลจากตารางนี้นะครับ สมมติว่า เราต้องการเปลี่ยนข้อมูล หลักสูตรนี้นะครับ การงานอาชีพ รหัส 12345 วันเริ่มต้นวันที่ 8 สิ้นสุดวันที่ 10 จัดที่โรงแรมสตาร์นะครับ ต้องการจะเปลี่ยน ก็คลิกทีหนึ่ง ข้อมูลก็มาปรากฏที่นี่นะครับ เปลี่ยนโรงแรมสตาร์ เป็นโรงแรมหัวหินแล้วกันนะครับ โรงแรมหัวหินแกรนด์ ก็ ยังไม่เปลี่ยนนะครับ ต้องคลิกปุ่มแก้ไขก่อน แก้ไขเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็เปลี่ยนแล้วนะครับ นี่ก็เป็นการใช้ฟอร์ม นะครับในการที่จะเปลี่ยนข้อมูลในตาราง เนื่องจากว่า ตารางหลักของเราเนี่ยคือ TBL Course Schedule เนี่ยมันมีแต่ตัวเลข เพราะฉะนั้นการแก้ไขเนี่ยจึงต้องดึงข้อมูลมาจากตารางอื่นๆนะครับ เราจึงใช้ query ตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวรวมทั้งหมด นะครับ query นี้ก็จะมี CSID อันนี้ก็เป็น ID ของตารางหลักนะครับ แล้วก็มี course ID มา เอาชื่อ course มานะครับ วันเริ่มต้นวันสิ้นสุด ชื่อสถานที่แล้วก็ ID ของสถานที่นะครับ ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 มี 7 field นะครับ ข้อมูลตรงนี้เราจะใช้เป็น row source ของ list box ที่จะให้เลือกคลิกนะครับว่าเราจะ คลิกแก้รายการไหน แต่ใน list box เนี่ยเราจะกำหนดให้ field นี้นะครับ เป็น0ซะจะได้มองไม่เห็นนะครับ แล้วก็ venue ID นี่เราก็จะซ่อนเอาไว้นะครับ ก็กำหนดความยาวเป็น0เพราะนั้นใน list box ก็จะเห็น 1 2 3 4 5 นะครับ มีเห็นทั้งหมด 5 รายการด้วยกันนะครับ1 2 3 4 5 นะครับ column index ของ list box เนี่ยจะเริ่มจาก 0 นะครับ เพราะนั้น 0 นี่มองไม่เห็นแล้วนะครับ แล้วก็ คอลัมน์ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ส่วนคอลัมน์ 6 ซึ่งมองไม่เห็นเหมือนกันนะครับ ก็จะ เก็บข้อมูล ID ของสถานที่นะครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการนะครับ วิธีแรกเลยเนี่ยก็คือเราจะต้องมา กำหนด list box นะครับ ข้อมูลเนี่ย เรา row source เนี่ยกำหนดให้เป็น query ที่สร้างขึ้นนะครับก็ query edit course schedule ที่สร้างขึ้นเมื่อกี้เนี่ยนะครับ พอระบุแล้วเนี่ยข้อมูล ใน query ก็จะมาอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับ คราวนี้เมื่อมีการคลิก คลิกแถวไหนข้อมูลแถวนั้นก็จะมานะครับ เราก็ ไปใส่โค้ดที่ คลิกเนี่ยนะครับ on click เนี่ยใส่นะครับ เรามาดูโค้ดนะครับ อันแรกเลยเนี่ยมีการตรวจสอบหน่อยนะครับว่า list count เนี่ย มันต้องมากกว่า0นะ ถ้ามันน้อยกว่า0เนี่ยแสดงว่าไม่มีนะครับ พอคลิกเนี่ยเราก็เอาข้อมูลมาใส่ไว้ใน text box แต่ละตัวนะครับ อย่างเช่น course ID ซึ่งอยู่ในคอลัมน์ที่1นะครับ คอลัมน์ที่0เป็น ID ซึ่งเราซ่อนเอาไว้ คอลัมน์ที่ 1 ก็จะเป็น ID ของ course นะครับ คอลัมน์ที่ 2 ก็จะเป็นชื่อ course นะครับ ชื่อหลักสูตร คอลัมน์ที่ 3 ก็จะเป็นวันเริ่มต้น คอลัมน์ที่ 4 ก็จะเป็นวันสิ้นสุดนะครับ ทีนี้ CBO Venue หรือว่า Combo Box ที่เราเอา ชื่อสถานที่มาให้เลือกเนี่ย ไม่สามารถที่จะเอาข้อมูลจากใน List Box มาแสดงได้ เพราะว่าข้อมูลใน List Box ถ้าเอามาแสดง มันก็มีตัวเดียวนะครับ เลือกอะไรไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นข้อมูลใน Combo Box เนี่ยจึงต้องเอามาจากใน TBL Venue โดยตรง นะครับ โดยกำหนด row source ของ CBO เนี่ยให้เอาข้อมูลมาจากใน TBL Venue นะครับ เอาข้อมูลมา 3 field ด้วยกันคือ ID Venue แล้วก็ address นะครับ ก็คือ ID ของเขาแล้วก็ชื่อสถานที่แล้วก็ที่อยู่ คราวนี้ปัญหาก็คือว่า แล้วเราจะรู้อย่างไรว่าข้อมูลที่เราเอามาไว้ใน CBL Menu เนี่ย ตัวไหนเป็นข้อมูลหรือเป็นสถานที่ ที่ ถูกคลิกอยู่ใน list box เราทราบว่า ใน list box เนี่ยมี ID ของสถานที่ นะครับ แล้วก็ใน TBL Venue เนี่ยหรือในข้อมูลที่อยู่ใน combo box เนี่ยก็มี ID ของสถานที่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็จับตัวนี้นะครับ ถ้ามันตรงกันเมื่อไหร่ก็แสดงว่า เราสามารถที่จะเอาสถานที่กับที่อยู่เนี่ยเอามาแสดงได้เลยนะครับ การที่เอามาแสดงเนี่ยเราเอามาแสดง โดยใช้ itemdata นะครับ ซึ่งเป็น property ของ combobox แล้วก็ระบุว่า เขาอยู่ใน row ที่เท่าไหร่ นะครับ การหา row เนี่ยนะครับเราก็ดูว่า row ไหน ใน combobox ตรงกับ ID ของ list box ซึ่งอยู่ในคอลัมน์ที่ 6 เนี่ยนะครับ คอลัมน์ที่ 6 นี้ยังจำได้นะครับเป็น ID ของสถานที่ ถ้าตรงกัน ก็แสดงว่า ตัวที่เรา หาเนี่ยนะครับใช่เลย ก็เอามานะครับ แล้วก็เอามาใส่ใน itemdata ก็จะได้นะครับ ตรงนี้เนี่ย เราวนหาข้อมูลใน combobox นะครับ เริ่มตั้งแต่ แถวแรกนะครับ i เนี่ยเท่ากับ0ถึงตัวสุดท้ายที่มีอยู่นะครับถึงบรรทัดสุดท้ายที่มีอยู่ นะครับก็จะวนไปเรื่อยๆตัวที่ 1 ตรงกันไหมถ้าไม่ใช่ก็ หาต่อไปนะครับแต่ถ้าใช่ ก็ เอาลำดับที่เนี่ยนะครับก็คือแถวเนี่ยแถวที่เท่าไหร่ นะครับบรรทัดที่เท่าไหร่ ใส่ไว้ใน item แล้วก็เอามาใช้ใน itemdata ก็จะแสดงได้เลยเราก็เอาแถวที่ได้เนี่ย เอาเป็นค่าพารามิเตอร์ส่งเข้าไปใน itemdata นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลของ combobox ซึ่งก็จะแสดงให้เห็นว่า ชื่อสถานที่อะไรนะครับ แล้วก็ผู้ใช้ก็สามารถที่จะคลิกเลือกได้ นะครับ เรามาดูนะครับ นะครับเลี้ยงไก่บ้าน เมื่อคลิกก็จะมีตัวเลือกนะครับข้อมูลพวกนี้เนี่ยเอามาจากในตาราง TBL Venue นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกแล้วก็แก้ไขได้ นะครับโรงเรียนสตาร์จะเปลี่ยนเป็นสรชบ้านเก่านะครับแก้ไข จะเรียบร้อยสรชบ้านเก่า นะครับ ทีนี้เรามาดูการทำงานของปุ่มแก้ไขกับปุ่มลบกันบ้างนะครับเราใส่ Event on click ทั้งที่ปุ่มแก้ไขและปุ่มลบนะครับเรามาดูโค้ดกันว่าเราใส่ไว้ว่าอย่างไรบ้าง อันนี้คือแก้ไขนะครับ cmd edit click พอคลิกปุ๊บเนี่ยเราก็สั่งเลยนะครับว่าให้อัปเดต แล้วก็เอาข้อมูลมาครับ นะ ID ก็เอามาจาก ID นะครับ วันที่เริ่มต้นนี่ก็เอามาจากใน begin date นะครับ ใส่ ฟังก์ชัน toString ตัวนี้เพื่อที่จะจัดรูปแบบ ให้เป็นวันที่ภาษาไทยนะครับถ้าไม่ใส่แล้วเนี่ยเดี๋ยวปีก็จะเพี้ยนไปหมดเลยนะครับอันนี้ก็ใส่ซะนะครับ แล้วก็ venue นะครับก็เอามาจากใน CBO venue ซึ่งเรา ดึงเอามาจากในตารางแล้วเรียบร้อยนะครับ ทีนี้แก้ไขเราต้องแก้ไขให้ถูกนะครับ ก็ แก้ไขรายการที่ผู้ใช้คลิกนะครับ ซึ่งจะอยู่ในคอลัมน์แรกเป็น ID ของตารางหลักนะครับ ในคอลัมน์แรกในคอลัมน์ที่0นะครับ อันนี้ก็ ใช้อัปเดตนะครับ ส่วนลบก็ทำนองเดียวกันนะครับ ลบเนี่ยเราก็ลบเลยไม่ต้องใช้อะไรนะครับ เพียงแต่ว่าลบให้ถูก record ก็แล้วกันนะครับ โดยใช้ ID ในคอลัมน์แรกเนี่ยนะครับเป็นตัวหลัก เพราะว่าเขาคลิกเลือกแถวไหน ก็จะได้แถวนั้นนะครับ ข้อมูลก็จะอยู่ใน list box นะครับ เลือก list box มาแล้วก็ลบแถวนั้นออกไปใช้คำสั่ง delete นะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นโค้ด ในการที่จะ แก้ไขนะครับ คำนี้ก็เป็นสาธิตการสร้างฟอร์มเพื่อจะแก้ไขข้อมูลในตารางนะครับ ดาวน์โหลด ไฟล์ตัวอย่างได้นะครับที่เว็บไซต์ ทองจุล.com นะครับ มี URL อยู่ข้างล่างนี้นะครับ สวัสดีครับ